ไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะคะ วันนี้มีหมูอยู่ในตู้เย็นค่ะ ก็เลยนำมาย่างในหม้ออบลมร้อนนะคะ
ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว
ซอสหอยนางรมน้ำมันงาไปเล็กน้อยเท่านั้นคือจบแล้วค่ะลูกกวางจะใช้ไฟ
หยอด เท่า ลูก
180 ประมาณ 25 นาทีค่ะ ไปนั่งจิบกะเพราแล้วก็มาให้เอวาเป็นคนเด็ดนะคะ เดี๋ยวจะแกงหน่อไม้กินค่ะทำหมูย่างให้สองพ่อลูกกินกันนะคะ ส่วนลูกกวางจะกินแกงหน่อไม้ค่ะวันนี้ไม่ค่อยมีลมแรงสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อากาศก็เหมือนจะร้อนนิดๆค่ะ วันนี้ลูกกวางก็ยังคงวนเวียนอยู่แต่ในครัวในบ้านนะคะ ไม่ได้ออกไปในสวน งานสวนเอาไว้ให้เอวาไปโรงเรียนเสร็จนะคะ ลูกกวางค่อยลงไปทำค่ะ ส่วนวันนี้ก็อยู่ในครัวในบ้านทำนู่นนิดนี่หน่อยกันดีกว่านะคะทำงานครัวไปดูหนังฟังเพลงไปนะคะ
ค่ะ
เพลิดเพลินกันไปเลยค่ะ ส่วนเอวาทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งอยู่กับคุณแม่หลังบ้านค่ะ แล้วก็ได้ทำการล้างช้อนล้างชามให้คุณแม่สักเล็กน้อยเพียงเท่านั้นแหละค่ะ
ลมเริ่มมาแล้วค่ะ
ช่วงเวลากลางวันเราจะเปิดประตูหน้าต่างในครัวนะคะ ลมจะถ่ายเทเข้าออกตลอดทั้งวันเลยค่ะ ยิ่งช่วงเวลาหน้าหนาวนะคะ เวลาทำกับข้าวนะคะ จะต้องปิดประตูหน้าต่างเลยก็ว่าได้ค่ะ หมูย่างได้ที่แล้วค่ะทุกคน ลูกกวางจะใช้ไฟ 180 องศา แล้วก็ย่างประมาณ 25 นาทีทั้ง 2 ด้านนะคะ ด้านละ 25 นาทีค่ะ ในภาพเหมือนจะไหม้นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ไหม้ค่ะทำการหั่นกันดีกว่าค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดจาน พร้อมเสิร์ฟให้คุณสองพ่อลูกกินกันเลยค่ะสรุปเอวากินข้าวไปแล้วนะคะ
สรุป
ก็เลยไม่อยากกินแล้วก็เลยเป็นหน้าที่ของคุณพ่อค่ะ
ค่ะ
ส่วนคุณพ่อก็กินแค่ครึ่งเดียวค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็แบ่งไว้ให้เอวาจะได้เอาไว้กินตอนเย็นค่ะคุณพ่อเดนนี่ก็ทำน้ำปลาพริกป่นค่ะ
คุณ
ช่วงเวลาเย็นๆนะคะ เมนูที่อร่อยนั่นก็คือเมนูปิ้งย่าง กินเวลาร้อนๆนะคะ จะอร่อยมากๆค่ะเนื้อย่างหมูย่างหมูกระทะนะคะ
ค่ะ
ถ้ายิ่งได้ล้อมวงกันกินนะคะ จะอร่อยเป็นพิเศษค่ะ เมนูของคุณพ่อและคุณลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการล้างเขียงกันดีกว่าค่ะ เขียงสเตนเลสนะคะ ดีงามพระราม 8มาก ต่อไปก็เป็นเมนูของลูกกวางบ้างนะคะ นั่นคือแกงหน่อไม้ค่ะทุกคน หน่อไม้ยังเหลืออีก1ขวดค่ะ ก็เลยนำมาทำแกงดีกว่านะคะนำไปล้างน้ำสักหนึ่งน้ำแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นค่อนข้างที่จะพอดีคำค่ะ
เพิ่มลูกโดดไปสักเล็กน้อยนะคะ
เมนูนี้กินคนเดียวค่ะสองพ่อลูกจะกินไม่เป็นนะคะทุกคนทำด้วยพริกแกงยายพงนะคะพริกแกงยายพงหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องซื้อติดบ้านไว้อีกค่ะพริกแกงยายพงเป็นพริกแกงที่แห้งนะคะตำมือด้วยค่ะ เรื่องความสะอาดไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมข่าตะไคร้ผิวมะกรูดและกระชาย ล้างสะอาดจนน้ำใสแจ๋วทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองพริกแกงยายพงนะคะ ลูกกวางแนะนำค่ะทุกคนกระทะใบนี้นะคะ ลูกกวางยังคงชอบใช้อยู่เป็นกระทะสแตนเลสก้นลึกนะคะ
เป็น
แกงเสร็จแล้วค่ะมาทำการตักข้าวกันดีกว่าค่ะ ตักข้าวต้องใส่ถ้วยเท่านั้นนะคะ ตักแกงได้ก็ราดเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าชูรสหมดค่ะ
มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน